สวัสดีเพื่อนๆ วันนี้มารีวิวตัว ulanzi นะครับ MA26 ไม้คีบอัจฉริยะ ไม้เซลฟี่อัจฉริยะ อัจฉริยะยังไงนะครับ ก็คือ เราเห็นขนาดไหมครับ ซึ่งขนาดตัวนี้นะครับ มันเล็กมากๆเลยนะครับ เปรียบเทียบกับเจ้าคัตเตอร์ได้เลยนะครับ นี่นะครับ เท่าคัตเตอร์นะครับ แล้วก็ความหนาของมันนะครับ เท่ากับคัตเตอร์ 2 อันนะครับ นี่สังเกตง่ายๆนะครับ หรือว่าเอาง่ายๆคือใหญ่กว่าไฟแช็กนิดเดียวนะครับ ทำไมมันเล็กแค่นี้นะครับ เพราะว่าการดีไซน์ของเขามา ค่อนข้างดีมากเลยนะครับ ดีมากยังไงนะครับ ก็เป็นโลหะทั้งหมดเลยนะครับ แล้วก็ตัวนี้เป็นเกลียวนะครับ เป็นน็อตตัวหกเหลี่ยมนะ ซึ่งเขามีตัวประแจให้นะครับ อันนี้ผมไม่ได้เอาออกมาให้ดูนะครับ แล้วก็ ถัดมานะครับ เรื่องการใช้งานนะครับ ตัวเจ้าไม้เซลฟี่นี้นะครับ แนะนำวิธีการใช้งานเลยก็คือ1นะครับ ถ้าสมมุติว่าเราเอามาเป็นไม้เซลฟี่นะ ให้เรานะครับดึงออกมานะครับ นี่นะครับ ตัวนี้นะครับ มันก็จะมีตัวประแจหกเหลี่ยมอย่างที่ผมบอกนะครับ ตัวนี้เป็นโลหะทั้งหมดนะ มีตัวอันนี้เป็นยางนิดเดียวก็คือทำให้แบบโทรศัพท์ไม่เป็นรอยนะครับ ที่เหลือก็จะเป็นโลหะหมดเลย ตัวนี้ก็จะเป็นตัวยางนะครับ นี่ ยางกันลื่นนะครับ เนี่ยทั้ง2อันเลยนะครับ ตัวนี้ทำไมมันงองแงงนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วผมทำให้มันเป็นแบบนี้เองตั้งใจ เพราะว่าผมพกไปพกมาแล้วก็คีบมันบ่อยมาก อีกฝั่งหนึ่งของผมจะทำแบบฝืดๆหน่อยนะครับ วิธีการใช้งานนะครับ ถ้าสมมุติว่าเราจะเอาตัวนี้เป็นไม้เซลฟี่นะครับ เราก็สามารถเอาโทรศัพท์มาใส่ได้เลยนะครับ ผมแนะนำนะครับให้เราใส่โทรศัพท์ในแนวนอนก่อน เพราะว่าเวลาเราใส่ในแนวนอนนะครับ เราจะสามารถใส่มันได้ง่ายขึ้นลักษณะแบบนี้นะครับ นี่เลยนะครับ แล้วนะครับหลังจากนั้นนะครับ ให้เราพลิกมาเห็นไหมครับ พลิกเป็นแนวนอนอย่างนี้แหละนะครับ จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ไม้เซลฟี่ก็คือแบบให้เราใช้งานแบบได้เลยนะครับ จะถ่ายแนวตั้งก็สามารถดึงเข้ามาในลักษณะแบบนี้ก็ได้นะครับ นี่นะครับ มันจะพอดีเลยนะครับ นี่ฮะ ความสูงของมันอยู่ราวประมาณ 80 เซนติเมตรนะครับ นี่ประมาณเอาง่ายๆเลยนะครับ ก็น่าจะเพียงพอสำหรับเราใช้งานนะครับ นี่นะครับ หรือนะครับอีกกรณีหนึ่งนะครับ อันนี้คือคุณแฟนผมชอบมาก ก็คือเขาสามารถเอาไม้ตัวนี้นะครับ มาเป็นตัวดูซีรีส์ที่แบบว่านี่นะครับ ก็จะพลิกแบบนี้นะครับ นี่เลยนะครับ แล้วเขาก็เอามาดูแบบนี้ได้นะครับ วิธีการใช้งานมันก็จะหลากหลายนะครับ นี่ฮะ นะครับ หรือนะครับเขาสามารถนะครับเอามาแบบโฟนอินได้ หรือว่าเอามาตั้งเป็นโทรศัพท์แบบนี้ก็ได้นะครับ แล้วตรงนี้มันคือช่องอะไรนะครับ ช่องตัวนี้นะครับ มันเอาสำหรับไว้ใส่อุปกรณ์เสริมได้นะครับ ผมไม่ได้มีตัวอย่างนะครับ แต่ว่าถ้าสมมติเรามีไฟนะครับ เรามีไมค์อะไรก็แล้วแต่เขาเรียกว่าโคชูนะ เราก็สามารถเอาสล็อตเนี้ยมาเสียบได้เลยนะครับ ง่ายๆนะครับ แค่เสียบลงไปปุ๊บ นะครับ เราก็ใช้งานได้เลยนะครับ ลำดับถัดมานะครับ เวลาเราใช้งานนะครับ ถ้าหากว่าเราจะรีวิวสินค้าในมุมสูงนะครับ ตัวนี้มันจะมีความแข็งแรงมากๆ เพราะว่ามันเป็นโลหะทั้งหมด แล้วก็ขาตัวนี้มันจะกางได้ลักษณะแบบนี้นะครับ นี่นะครับ ทำเป็นมุม ที่ผมกำลังแบบเป็น POV แบบนี้ก็ได้นะครับ นี่มันจะเป็นแบบนี้เลยนะครับ อยากให้เห็นว่าตัวนี้มันแข็งแรงมากนะครับ แล้วก็เวลาใช้งานนะครับ คือเราก็จะสามารถใช้งานได้หลายรูปแบบเนาะในกรณีที่เราจะถ่ายพระถ่ายอะไรเงี้ยครับ เราก็สามารถทำให้มันเป็น top view ก็ได้นะครับนี่นะครับ แต่ข้อควรระวังของตัวนี้นะครับ อย่างแรกเลยถ้าทำเป็น top view นะครับ มันก็อาจจะติดตัวขาตั้งกล้องเล็กน้อยนะครับ ก็ให้เราอาจจะต้องเปลี่ยนโหมดมันให้มันมาอยู่ในแนวนี้นะครับ นี่เลยนะครับ แล้วก็ใช้งานแบบนี้ได้เลยนะครับ อาจจะมีตัวเขาเรียกว่าอะไร มีตัว พื้นนะครับ พื้นเป็นสีขาวนะครับ เพื่อแบบบังแบบนี้นะครับ แล้วก็นี่เลยครับทำเป็น top view ได้ สามารถใส่ไฟเสริมได้นะครับ นี่นะครับ เจ้าตัว MA26 นะครับ ราคาจะค่อนข้างสูงกว่าเล็กน้อยนะครับ ซึ่งตัวนี้นะครับผมคิดว่ามันคุ้มค่ามากๆเลยสำหรับเราใช้งานนะครับ การเก็บนะครับก็เหมือนเดิมนะครับ เราเอามายังไงเราก็เก็บมันอย่างนั้นนะครับ ข้อควรระวังก็คือให้เราแบบปิดแบบนี้นะครับ แล้วก็พับมันมาแบบนี้เลยอย่างนี้ครับ นี่พับอย่างนี้ครับ แล้วก็เอามันออกนะครับ วิธีการเอามันออกก็คือเมื่อกี้นี้เนาะนะครับเนี่ยแค่ชักมันออกมาแล้วก็เอามันออกแบบนี้ นะครับเนี่ยตัวนี้ก็คือมันสามารถหมุนได้ 360 องศานะ ไม่ต้องกลัวนะครับ ก็คือเราสามารถแบบขันมันได้ตลอดนะครับ ตัวนี้ก็คือจะเป็นตัวโลหะหมดนะ ด้านในก็จะเป็นโลหะนะครับ ไม่ต้องกลัวว่าเอาแค่ตึงมือนะครับ ไม่ต้องขันมันแน่นมากนะครับ เพราะแน่นมากเราก็ดึงมันออกมา มันก็จะเป็นเศษสี มันก็จะยุ่งยากอีกนะครับ แล้วนี่ครับเราก็จะมี serial ด้วยนะครับ นี่นะครับ ของแท้รับประกัน 1 ปีนะครับ นี่ อันนี้ผมใช้มานะครับ แล้วก็คุณแฟนผมใช้มาสักพักหนึ่งแล้วนะครับ ก็จะมีร่องรอยการใช้งานแบบ ชัดเจนมากนะครับ ตัวนี้นะครับราคาก็พันต้นๆนะครับ ผมแนะนำตัวนี้เลยนะครับ ถ้าหากว่าใครกำลังหาไม้เซลฟี่อยู่นะครับ ซึ่งมันดีมากๆเลยนะครับสำหรับวันนี้นะครับ แนะนำสินค้าตัวนี้ก็แต่เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับผม